Anechoic Chamber คือห้องที่เงียบที่สุดในโลก ห้องนี้สร้างโดย Microsoft ภายในห้องมีระดับเสียงลบ ยี่สิบจุดหก เดซิเบล ซึ่งคนทั่วไปแทบจะทนอยู่ได้ไม่ถึงนาที ห้องนี้ล้อมรอบด้วยโครงสร้างคอนกรีตและเหล็กหนาถึง หก ชั้น เพื่อป้องกันเสียงจากภายนอกทั้งหมด และภายในใช้วัสดุดูดซับเสียงคุณภาพสูง มีการกล่าวว่าถ้าหากคุณสามารถอยู่ในห้องนี้ได้ คุณจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองอย่างชัดเจน ในปี สองพันสิบเก้า นักข่าวคนหนึ่งพยายามรับความท้าทาย แต่ล้มเหลว และหนีออกจากห้องหลังจากอยู่ในห้องนี้เพียง แปด นาที และต้องใช้เวลาฟื้นตัวถึง สอง ชั่วโมง ความท้าทายนี้มีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน คน แต่ไม่มีใครทำสำเร็จ สถิติที่นานที่สุดคือ ห้าสิบแปด นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที ผู้ที่ทำสถิติบอกว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวและตื่นตระหนกอย่างมากในห้องนี้ สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถทนอยู่ในห้องที่เงียบที่สุดในโลกได้ เกิดจากหลายปัจจัย เช่น ระดับความเงียบที่ผิดธรรมชาติ ซึ่งทำให้สมองขาดการกระตุ้นจากเสียงรอบข้างจนรู้สึกสับสน การได้ยินเสียงในร่างกายตัวเอง อย่างเสียงหัวใจเต้นหรือเสียงการไหลเวียนของเลือด ซึ่งอาจน่ารำคาญและแปลลบประหลาด ความรู้สึกโดดเดี่ยวและตื่นตระหนก เพราะขาดเสียงที่คุ้นเคยทำให้จิตใจวิตกกังวล ผลกระทบต่อการทรงตัว เพราะเสียงรอบข้างช่วยในการรับรู้ตำแหน่งของร่างกาย การกระตุ้นจิตใต้สำนึกที่สมองสร้างเสียงหลอนขึ้นมาเอง และความรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้าลง ซึ่งทำให้เกิดความอึดอัดและกดดัน